<laughs> ลองดูค่ะพี่ลองดู
ครับ
แป๊บนึงนะคะ
<laughs> ก็อยู่กับคุณมาโนชนะครับ คุณพ่อผมเอง ก็วันนี้ที่มาถ่าย MV เพลง ลำธารก็เลยอยากจะให้พ่อเล่าให้ฟังว่า
ครับ
ตอนแต่งเพลงเนี่ยหรือลำธารเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรกันแน่ เพราะมีคนก็จะอาจจะตีความไปต่างๆนานาเอาไปคิดเป็นแบบนู้นแบบนี้ แต่ว่าสำหรับคนที่แต่งแล้ว อันนี้มันเกี่ยวกับอะไรครับ
ที่จริงมันต้องอธิบายที่มาก่อนนิดนึงด้วยว่าเกิดมาอยากเป็นนักดนตรี อยากมีผลงานเพลง มาตลอด <coughs> แต่ไม่เคยมีโอกาสได้ทำเวลาผ่านไป 39 ปีอะ ถึงได้มีโอกาสได้ทำนั่นหมายความว่าเราจะมีวัตถุดิบตลอดชีวิตอะ39 ปี 39 ปีที่ทำอะไรมาบ้าง อ่านหนังสือมาหลายเล่มแต่เล่มหนึ่งซึ่งมันอยู่ในความประทับใจอยู่ในความทรงจำคือหนังสือชื่อว่าสิทธารถะ
ใต้ลำน้
เขียนโดยนักเขียนชาวเยอรมันเฮอร์มานเฮสเส แต่เล่าเรื่องของวิถีทางพุทธ เล่าเรื่องพระพุทธเจ้าเล่าเรื่องวิถีสู่การไปสู่นิพพาน อย่างที่สอง ไผ่ก็รู้บ้านเราอยู่อยุธยาริมแม่น้ำเจ้าพระยา
สองฟ้าฟัง
เพราะนั้นมาจากแม่น้ำและชีวิตที่ผูกพันกับน้ำเพราะว่า <coughs> เราจะมีฤดูน้ำหลากเราต้องใช้ชีวิตพายเรือตกปลาหากินเก็บสายบัว เดินทางไปไหนมาไหนก็ด้วยแม่น้ำ เห็นชีวิตเห็นคนตายลอยน้ำมาเห็นผักตบเยาวาเห็นหมาตายลอยน้ำมาเห็นกองขี้ลอยน้ำมาคือเห็นสารพัดอย่างในแม่น้ำโตเป็นหนุ่ม ก็ดูหนังหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งซึ่งมันพัวพันกับสิ่งเหล่านี้คือหนังเรื่อง The Mission
ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธาร
ว่าในเรื่องของพวกมิชชันนารีจากยุโรปมาสอนศาสนาในป่าอเมริกาใต้ แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในหนังซึ่งสะท้อนถึงความขัดแย้งของคนความเชื่อของคนศรัทธาของคนที่แตกต่างกันอีกทั้ง ชีวิตประจำวันที่เราสัมผัสที่เราผ่านมาเนี่ยมันก็เลยมาขมวดกันไปขมวดกันมาจน ผูกขึ้นมากลายเป็นเพลงที่คล้ายๆค่อนข้างเป็นรสนิยมส่วนตัวเพราะว่าแม้ว่าจะเป็น คนบ้านนอกจากอยุธยาแต่ดันชอบเพลงสากลชอบเพลงฝรั่ง มันก็เลยแบบเอาดนตรีแบบสไตล์ดนตรีฝรั่งแต่มาผูกเรื่อง ที่ฝรั่งเขียนผสมกับวัฒนธรรมตะวันออกกับชีวิตจริงของเราริมแม่น้ำจนกลายเป็นเพลงแต่จะตั้งชื่อเพลงว่าแม่น้ำมันก็ รู้สึกคำว่าลำธารมันเพราะในความรู้สึก ไม่ใช่แม่น้ำไม่เพราะนะแม่น้ำก็เพราะแต่คำว่าลำธาร มันเล่าถ้าเราพูดถึงแม่น้ำมันจะเห็นผ่านเมือง แต่ถ้าเราพูดถึงลำธารมันจะรู้สึกเป็นป่าก็เลยตัดสินใจว่าใช้ชื่อเพลงนี้ว่าลำธารและก็เล่าเรื่องของคนคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ริมแม่น้ำซึ่งคนคนนี้ถ้าตามเนื้อเรื่องมันมาจาก ตัวสิทธารถะเองในหนังสือเรื่องสิทธารถะเพราะเขาเป็นคนแจวเรือในตอนจบเขานั่งริมแม่น้ำแล้วก็มองเห็นชีวิตต่างๆเห็นสัจธรรมต่างๆผ่านแม่น้ำมาอย่างเงี้ยก็เลยเอามาขมวดผสมผสานกันจนกลายเป็นเพลงขึ้นมา ถ้าถามว่าอยากจะบอกอะไร มัน บอกชีวิตทั้งชีวิต ของตัวเราเองกับชีวิตทั้งชีวิตของผู้คนที่เราเห็นและเอามาจินตนาการและเอามาเล่าบอกว่า ชีวิตมันเป็นอย่างนี้นี่หว่า มันดำเนินไปถึงที่สุดสุดท้ายแล้วเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะหลุดพ้นเหรอเราอยากจะมีชีวิตใกล้ธรรมชาติเหรอ เราอยากจะอยู่กับครอบครัวเราอย่างมีความสุขมันสารพัดอย่างอยู่ในนี้หมดเลยครับ